นึกแล้วนะ
สวัสดีครับเพื่อน อันนี้ก็กลับมาทำอ่าไอ้แจ่วฮ้อนนะครับ ไส้
เกือบจะถึงบ้าน
ไส้หมูย่างแล้วก็ คอหมูครับ
นอก
อ่ากำลังนี่หมักไว้นะครับ
ใช่
อ่าย่างนะครับย่างใบตองนะครับหอมๆเลย วิธีย่างใบตอง อ่าย่างอะไรอะไรเอออยู่ในอยู่ในใบตองนะครับ
น้ำเอาไปสิบตัวเหลืออีกสิบตัว
อ่าเปิดให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะมันคืออะไร
ไอ้ไอ้ไอ้สิบตัวเนี่ยติดบล็อก
อ่าคอหมูครับคอหมูย่างใบตองนะครับ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่บรรยากาศครับที่
แถมนั้นโดนหมด
เดิมของเราครับ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
นี่ก็ประมาณ ทุ่มกว่าแล้ว คอหมู <coughs> คอหมูย่างครับครับ
อย่างนี้เหมือนกัน
คอหมูแล้วก็มีหนอกหนอกวัวด้วยนะหนอกวัวย่างนี้ด้วยนะ อยากลองกินว่ะแล้วก็มีไส้อ่อนนะครับโอ้เยอะแยะเยอะมากเลยนะ วันนี้มากันหลายคนนะก็เลยจัดเยอะหน่อย
วันนี้ถูกหวยด้วยไงวันนี้ห้องเต้ถูกหวยครับ
อ๋อห้องเตี้ยถูกหวย
เต้เลี้ยงจัดไป
อืมมีคนถูกหวยนะฮะ
ห้องเต้ห้องเต้ นี่อันนี้หนอกครับหนอก
อ๋อหนอกบัวใช่ไหมนี่หนอกบัว
เรากินทั้งเนื้อทั้งหมูนะเราเราไม่แยกนะ
มีอะไรบ้างอันนี้มีอะไรบ้าง
เดี๋ยว ผมเอาแก้มันออกนะ
อันนี้มีอะไรบ้าง
นี่นี่อันนี้คอ
อันนี้เป็นคอคอหมูอ่าคอหมู
คอหมูหมู ก็มีไส้
มีไส้อ่อนนะครับไส้อ่อนเฮ้ย
มันมีหนอกนะอันนี้หนอก
หนอกบัวนี่ดอกหนอกหนอกบัวนะช่วงหนอกมันจะมีมันเข้ามาแทรกนะ นี่ก็หมักแล้วก็ย่างก็อร่อยนะหมักแล้วย่างก็อร่อย เดี๋ยวตามด้วยหนอกบัวเลยนะ จบจากคอหมูเนี่ย
ได้
นะ
เดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวชิม
เดี๋ยวตามกันดูนะว่า อ่ามันจะออกมาแบบแบบไหนมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ที่วิธีย่างใบตอง อ่า
น้ำมันจะไม่ไหลลงถ่านจะมีควันมันจะอบอยู่ในใบตอง
อืม มันจะหอม
หอมฉุย
คืออย่างแรกคือหอมใบตองอ่ะแต่ว่าอาจจะไม่อาจจะไม่ไม่ค่อยได้แห้งได้เหลืองใช่ไหม ได้ไหม
เหลืองครับ
เหลืองเหรออ่าเดี๋ยวรอดูนะรอชมนะว่า
แป๊บหนึ่ง
หน้าตาเป็นยังไงนะ
ใบตองลุกไฟเมื่อไหร่ก็นั่นแหละคือใช้ได้
อ๋อให้ใบตองไฟลุกก่อนนะ ระหว่างนี้เราก็
พูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวรอใบตองมันเกรียมเราก็ดู
รอ ครับอ่า
ถ้ามันมันไหม้มากก็เปลี่ยนใบใหม่เพราะเราเหี่ยวไว้แล้ว
อืม ครับไหม้มากก็เปลี่ยนใบใหม่โอเคมีใบเยอะนะครับนี่มีสวนในข้างหน้าบ้านนี่ ข้างในนู่นสวนกล้วยเลยนะข้างในนู่น
ส่วนก้อยวัง
สวนกล้วยเลยนะ
ร้อยกว่าไร่
เริ่มมากันทยอยมากันเกือบหมดแล้วนะฮะ
อ่ะพี่มินพี่อ่ะพี่มินเนี่ยของพี่มินเนี่ย
ทยอยมากันเกือบหมดแล้วนะ
เรียกปักกันนะ
อ่าเรามาดูครับคอหมูว่าเป็นไงบ้าง แต่ที่รู้อ่ะหอมหอมหอมมากเลย
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับไปข้างนึงนะ
อ่าแล้วกลับอีกข้างนึงครับวิธีการกลับครับโอ้โห สุดคลาสสิกสุดคลาสสิกวับนั่นไงเห็นไหมโอ้สุดยอดเว้ย
ข้าวเหนียวอ่ะ
เออดูสิดูฝั่งนี้สิ
หนึ่งสอง
ต้องนับด้วยเหรอ
ซ้ำ
เอ้ามีซ้ำด้วยเออเหลืองเหมือนกันนี่ โอ้ใช้ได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 ้
รสชาติ
โอ้ยคอหมูย่าง
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยชิมรสชาติ
อ่าเดี๋ยวยังยังยังฝั่งฝั่งนี้สุกแล้วพอได้นะ
นี่ก็ได้แล้วไม่ถึงแต่อีกฝั่ง
อีกฝั่งหนึ่งยังไม่สุกรออีกฝั่งหนึ่งก่อนนะ
ถูกแล้ว
ถือไว้ก่อน นะครับน่าจะได้ที่แล้วเสร็จนะดูดิ เอาอี มันเป็นไฟมันไม่ใช่ไฟธรรมชาติมันก็เลยดูไม่ไม่แดงนะมันเป็นไฟเสียง
แสงมันไม่พอ เดี๋ยวกลับให้ดูนะ
อ่ามาเลยมาเลยขึ้นเลยขึ้นเขียงเลยรออะไร อืม เอาละครับเสร็จแล้ว เอาไปเอาจานกับช้อนมาซ่อมมาด้วยไปในครัว
มาเร็ว
เอาละครับ
ไปเอามือ
ดูสิ
สีอยู่ ไปแป๊บนึงเร็ว
อันนี้คอหมูย่างนะ เดี๋ยวจะมีไส้ แล้วก็มีโหนกวัวนะ
ๆมากเลยนะเว้ย
นอก
เออนอกวัว
เพชร
ถ้าโหนกไม่ใช่นะไม่ใช่โหนกนะ
โหนกนี่มันพวก
เพชรเพชรหยิบจานให้พี่นาย
พลทหารมาโหนกประจำ
อ๋อโหนกนี่ถิ่นมันปะวะ
โหนก โหนกไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
อืม
จับได้
เอาฮะ เฮ้ยขอกินหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้โหหอมเหลือเกิน
ลองชิมได้เลยลองชิม
อืม
ผมหั่นไม่หนานะเพราะว่าอายุมากกันแล้วมันมันไม่ค่อยดี
อืม อืม อืมโคตรนุ่มเลย
เอาแบบ
อืมเนื้อนุ่มมากเลย
นี่คอหมู
อืม
โลกว่าโลนี่โลกว่า
น้อย เอาครับวันนี้ระหว่างนี้ก็เอาหนอกวัวลงต่อนะครับหาใบตองวางก่อนครับแล้วก็วางบนใบตองอีกทีหนึ่ง มันหอมนะมันหอมจริงๆลองทำดูนะ เอาละครับเดี๋ยวรอดูนะระหว่างนี้ ไปเอาน้ำแจ่วฮ้อนใส่หม้อไฟฟ้าก่อน เดี๋ยวกินให้หมดเลย
ลองกระดาษแล้วเอากระดาษรองไว้
ตอนนี้ก็ อะไรกินได้เอากินไปก่อนนะระหว่างนี้นะ
พี่นายทำ ทำอร่อยนะ
อร่อยปะ
อืมพ่อครัว
เฮ้ยจะได้ปะฮะ
ทีหลังก็เป็นคนทำนะน้ำจิ้มอ่ะ
ได้ครั้งเดียวเป็นอย่างนี้แหละ ทีแรกก็มาตรฐานดีๆไปหลังๆมาไม่ได้เรื่อง
จิ้มใช้ได้
เอาละครับแจ่วฮ้อนแล้วนี่ก็วงแจ่วฮ้อนด้วยเอา
หนูยังมาจิ้มผักกินเลยอร่อย
อืม อ่าเขาเรียกให้มาดูว่าหนอกใกล้จะ สุกแล้วฝั่งหนึ่งเหรอ
น่าจะเหลือง
ไม่ไม่ต้องให้สุกมากนะเออครับนี่ครับแต่ว่าหอมโอ้โหหอมไปไกลมากนะ เอาละ รออีกฝั่งหนึ่งครับ
ประมาณสักห้านาที
ระหว่างนี้ก็ไปกินนู่น
เพราะว่าเราใช้ใบตองนี่มันมัน
แจ่วฮ้อนวงนุ้นต่อนะ
มันจะร้อนช้า
เอานี่สาวชัยภูมิมานะ เอาสาวชัยภูมิไปสวัสดีแฟนคลับหน่อยอ้าวโอ้โหลงคลิปไปนี้ คนติดตามเยอะเลยนะ
นางของเรา
เอาละ
ว่า
เอาละเดือดแล้วครับแจ่วฮ้อนเราเดือดแล้ว เดี๋ยวก็ใส่นี่ลงไปนะครับใครอยากกินอะไรก็
อย่าใส่ลาบเลยนะ
อืมครับ โอเคนะบรรยากาศของการ ช่วยเหลือกันนะฮะอืม ว่าเขาบอกว่าหนอกสุกแล้วเอาละเป็นยังไงเนี่ย โอ้แต่หอมหอมเนาะ
ไม่ต้องเหลืองนะถ้าก็เหลืองมันจะมันจะสุกไป
อ่า
แต่ถ้าเอามีเดียมอาจจะยาก
อืม เออมีเดียมมีเดียมพอใช่
ผมว่าน่าจะได้
ไปหั่นเลยหั่นเลย เอาครับลงไส้ต่อลงไส้ต่อ โอ้ เอาฮะ
นี่อะไรนะ
หนอกวัวหนอกวัว วัวเนื้อเนื้ออืมหนอกมัน เอาไส้วางต่อ
เนี่ยน้องลาย น้องลายโอ้
ไส้สดนะไม่ได้ไม่ได้ต้มไม่ได้นึ่งเลยนะ
อืม
หมักไว้แล้วก็มาย่างใบตองเนี่ยเขาไปดู
เออทีแรกนึกว่าจะเหนียวนะพูดถึงนะ
คราวที่แล้วผมเคยผมเคยทำอย่างนี้มัน
เคยทำมันไม่เหนียวอ่ะเออสุดยอดเลยแปลกดิ ปกติคิดว่า
ผมว่าน่าจะโดนใบตองเนี่ยใบตองมันทำมันมียางนะมันทำให้นุ่ม
ปกติมันต้องเหนียวมันต้องต้มก่อนไงแล้วมาย่างไงเห็นเขาทำอ่ะแต่นี่ย่างเลยอ่ะ แต่แต่ไม่เหนียวผู้ชม ผมเคยลองกินมาแล้ว เนี่ยก็บ่นมันโหมันกินได้ไงเหนียวแน่ๆอะไรเงี้ย เนี่ยได้อร่อยครับ
เออล้างบัตร เลิกเล่นเลิกเล่นนะลูก
เดี๋ยวอยู่น้องเนี่ย
มาโอ้โหไกลหน่อยนะแต่ก็
พอสุก
ไกลหน่อยนึงนะ ที่มันเนื้อน้อยหน่อย ก็เหนียวด้วยนะ
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะไป เออเช็ดดีๆทีละแผ่นสองแผ่น
นี่เนื้อ เนื้อ
ทีละแผ่นสองแผ่นเยอะ
เออกินได้ป่ะ ได้เอากิน
เออ
เนี่ยกินได้เอากิน
หัวนี่กล้องนี่
หมูลังย่างอยู่ ไส้ลังย่างอยู่
ใส่กับสี อยากกินมานานแล้วพี่มด
น้ำหวานหวานอร่อยไหม
น้ำอะไร
น้ำผักด้วย
เหรอ
เนื้อวัว
หลังลุงนายว่าพ่อมึง
อืม
วินัยบ้างไม่กลัวหลัง
สมบัติไอ้มาอยู่ไหน
นู่นมานู่น
ชนเหรอ
ทำไมวะเนี่ยทำไม
นู่น นู่น ลุงมีไม้ตรงคนคิวเลย
ให้ให้มาถ่ายลงไลน์หน่อย
ไป
เออนี่
รอดไลน์นี่ไม่ได้มีรอดไลน์
มาครับ
เอาไว้ถ่ายไว้
ก็นะมีแจ่วฮ้อนกับสาวชัยภูมิ อ่าเอาเลยเอากินเลยกินเลย เทพกระถวนว่าไงเนี่ยคนเนี้ย อือมาก็จะมาได้
แกเทพโถ
มา
กินไม่ต้องชมดู
ชอบมาช้าคือมา
วันนี้ติดประยุครับเครื่องบินรีเลย์นิดหน่อย
คือ ส่วนใหญ่เขาจะมาแล้วปุ๊บมันพร้อมกินเลยนะฮะเพราะว่ามาแรกๆมันต้องช่วยนู่นช่วยนี่ไง เขาจะมาไงเขาจะรู้เขาจะรู้หลักเขาจะรู้เขารู้หลักว่าจะมากินมา
นี่ครับมีเล้งด้วยนะครับเล้งนี่เอาไว้ตอน
ไม่ใช่อย่างงั้นไม่ใช่อย่างงั้นครับไม่ใช่อย่างงั้นไม่ใช่คนอย่างงั้น
เขาจะรู้หลักไงเพราะว่าถ้าเกิดมาเร็วปุ๊บเดี๋ยวมันต้องช่วยนู่นช่วยนี่ไง
วันนี้ติดภารกิจติดภารกิจ
เออ มันมันเป็นข้ออ้างอ่ะผมว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พอเขาจะกินเขาเสร็จแล้วเขาอะไรแล้วปุ๊บเขาพร้อมกินปุ๊บโผล่ทันทีเลยมับเลยอ่ะแปลกมันมันหลายรอบแล้วมันแปลกมากอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนอย่างนั้นไม่ใช่คนอย่างนั้น
โอ้โหคีบนี่ไม่มีแรงเลย
ครับโอ้โหกำลังน้ำกำลังเดือดเดือดเดือด
นี่ขี้มันกี้เนี่ยเมื่อกี้เออนั่นแหละมีเนื้อ อืมลอง
เดี๋ยวนะปูปูปูผักผักผักโดนหน่อยผักผักลงน้ำหน่อย ผักลงน้ำผักลงน้ำ
บรรยากาศของการ
ก็ไม่กินหรอก
รวมร่วมชุมนุม
อ๋อความหวาน
สังสรรค์คนถูกหวยนะครับอ้าวมีคนถูกหวยนะมีคนเลี้ยง
น้ำต้มกระดูกได้รสหวานนะ
ไว้ที่เล้ง
บวกไปด้วย
ก็ก็คิดนี่
โดดก็กินเลยครับเพื่อ
ก็ <laughs> นี่ก็คิดแบบนั้นอยู่ไงก็อยากถึงให้เอามานี่ไง
โดดก็กินเลยจบ
<laughs> อยากให้มันเป็นแบบนั้นไง
ถ้าเกิดถ้าโดดไปก็กินเลย
จะฮ้อนก็คล้ายๆสุกี้อะนะจะร้อนอย่าฮ้อนนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องผ่าท้องเลย ฮะ โดดลงแล้วก็ที่แจวแจวขมเลยอ่ะไม่ต้อง
เอ่ออันดูคนนี้แท้กระดูกนะครับไอเหมือนคล้ายๆถั่วพูหรืออะไรทักอย่างเนี่ยมัน
แย่งหมาแดกกันเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> คนนี้แท้กระดูกครับ
ใช่ อันนี้เล้งของอร่อยเลยพูดผมพูดเล่น
อืม อืม
แต่นี่แสนรู้ว่าใช้ใช้ช้อนได้
อืม
บุรุษบุรุษผู้น่ารักบุรุษผู้น่ารัก
ปกติก็อ่าแย่งสุนัขรับประทานอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
มากันหน่อย
นี่ก็มา
เพราะอยู่อยู่หมาแย่งหมากินอยู่แล้ว
จะคุกแล้วก็กินด้วยกัน
อ่า
พอใจพี่ยัง
<laughs>
ต้องกินก่อนนะค่อยให้ค่อยให้เขาด้วย
พอใจแล้ว
คุกก็กินด้วยกัน
ชอบเล่น มันเล่น ใน ติ๊กต็อก
อ๋อมันมันลดลงเหรอ
เออ
เอ้ยตอรี่พ่อมันน่ะมีแต่มันนะลงอ่ะ
เอาเยอะ เอาไว้เนี่ย เรายังเข้าใจว่าแม่ลง
พี่พี่ไรตอรี่พ่อมันอ่ะส่วนมากมีแต่มันนะลงอ่ะ
เอาอันนี้ให้ลุงหน่อยข้าวเหนียวอ่ะ
เออ ลงเก่ง
อันนี้ต้มไปเลยดีกว่าว่ะ
พี่หยิบน้ำให้แม่หน่อยดิลูก น้ำอยู่นี่
ใส่ดูใส่ไปเลยพี่
ไม่เอาแก้วน้ำนั่นน่ะ
นะ
เหนียวอ่ะ
แก้วนั่นน่ะแก้วข้างน้ำส้มอ่ะแก้วข้างน้ำส้มลูก
ใช่เฮ้ยมันสุกมันจะเหนียวไง
สูเหนียวอ่ะ
เฮ้ยนี่โคตรอร่อยดีก็ดีอร่อย
หมดแล้วอ่ะทำน้อยไปแล้วอ่ะนะ
อะไรน้ำจิ้มแจ่ว
อืมอืม
ที่หลังทำ
ใส่ดีเหรอ
ทำตั้งแต่
อยู่พี่ไม้
ไม่ใส่
ด้วย
ไม่ใส่
แต่แม่ให้ใหม่นั่งลง อืม ไม่กินได้
ระวังเหนียวนะ
แต่มันเหนียว
น้ำมันอร่อยไหม
ไม่อยากใส่น้ำหมูอ่ะ
เฮ้ยมันมีนั่นอยู่ไหม ที่ต้มไว้นานๆอ่ะนี่ไงอืมแข็งโป๊กเลยอ่ะ อืมน้ำจิ้มแจ่วก็เยอะเนาะ
อันนั้นมันขม
แจ่วขมก็เยอะเนาะไม่ใช่แจ่วหวานกว่า
ไม่ สู้ไม่ไหวอ่ะเกี่ยวผมอ่ะ
อืมอืม
กลัว กลัวมันจะ
ใส่ดีแบบเหมือนเหมือนที่ เด่นเราไปเอาของดีมาเลยนะ
อืมอืม
ดีดีสดเลย
ใช่ ใช่
ดีแบบ
แบ่งกันไม่บอกน้องว่าแบ่งกัน
ต้มก่อนเนี่ย
ไม่ต้มเลย เอาดี
พลอยกินข้าวเหนียวหมูย่าง
เดี๋ยวรอคอหมูย่างไส้อยู่ เร่งไฟแล้ว
วันนี้มันไม่ได้กินอะไรนะเลิกเรียนมาไม่ได้กินอะไรเลยไม่เอาอะไรเลยสักอย่าง
มกรากุมภากุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
ไรอย่าอย่าเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นใส่ขนมผม อืมเดี๋ยวมันไม่บริสุทธิ์ขนมผมอ่ะ
เห็นเรื่องนั้นคือ อยากร้องเพลง
ทำไมมันดำๆอ่ะบี้มาก่อนหรือเปล่าเนี่ย อย่าให้รู้นะ
มันไม่ได้กินอะไรเลยวันเนี้ยรับมันกลับเลยอ่ะ
ปวดฟัน
ไอ้ไม้แล้วขนมจีนอร่อยไหม อร่อย ขนมจีนแกงเนื้ออร่อย
ก็อร่อย แต่ว่า
ว่าจะกลับไปกินหน่อย รับไปไหนมาละ
อยู่ในตู้เย็นใช่ไหม
อืมเคี้ยวไปต้องเคี้ยวให้แหลกเลยเนี่ย
อืม
มันมี
ไม่แหลกติดคอ
กิน น้ำยากะทิ
เออนั่นแหละหนูชอบน้ำยากะทิมากกว่า
กลับมาข้าวหอมต้องให้เป้ง
หมดแล้วเหรอ
มันส่งทำ
มาติดตามมาติดตามเรื่องไส้หน่อย รออยู่นะ กิน แจ่วฮ้อนรอ รอไส้ละ รอไส้นี้ตอนนี้เขาหมักทำอร่อยมากทำอร่อยจริงคนนี้ ไม่เหนียวด้วย ปิดไว้ก่อนใช่ไหม อ่ะรอไปก่อนแล้วกันนะ รอไปก่อน อ้าวไส้ครับ ไส้มาลองทดลองชิมดูก่อนนะ ว่า หายเหนียวยัง ชิมหน่อยนะ ร้อน
ร้อนเลย
ไม่บอกกันเลย
เหนียวไหมล่ะก็มันพุทธเนี่ยเตาครับ
เออไม่เหนียวนะ
ไม่เหนียวล่ะ
อืม
ใบตองผมว่าน่าจะเป็นที่ใบตองยางมาช่วยกัดให้ลง
อืม ใช้ได้นะอืม
หมักก็หมักธรรมดานะ
อืม
สามเกลอน้ำมันหอย
อืม
ซีอิ๊วฝาเขียวน้ำตาลสองช้อน
อืม อืม อืม
มันจะไม่เหนียว
นะไอ้ ไอ้อันนี้ท่านแม่นะครับท่านแม่ก็มาด้วยนะ รู้จักกันไว้นะครับนี่ลูกสาวที่สวยๆเมื่อกี้นะครับนี่แม่อยู่นี่นะ อ่าแม่ก็สวยนะครับ
สวยลึกๆครับ
อันนี้ผัวของแม่นะครับ ช่างประจำตระกูลนะครับ เอาเลยเอาเลยเลย อืมโอ้ยชุลมุนกัน
ต้องกินไส้แล้วเหนียวอ่ะเอาต้องห่อไปต่อ
หัวชน หัวชนกันเลยนะอืม
ไส้สดไม่ได้ต้มเลยเหรอ ข้าวสดๆ คลุกสามเกลอ มงคลนิดหน่อย
อืมสนุกเลย ครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็พวกเราลาไปก่อนครับ อ่าบายบายท่านผู้ชมหน่อย ครับอ่าวันนี้เราก็รออยู่เนอะนู้นอยู่กำลังรออยู่นู้น <laughs> ครับรออยู่มีการรออยู่
นี่นี่ครึ่งกระมังอ่ะใครจะย่าง
เยอะนะยังอีกเยอะนะครับ จริงมีเยอะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อันนี้คอหมู